สวัสดีครับ ผมช่องไอ้ป่าหนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้อัพคลิปเลย วันนี้ผมได้ล้างรถนะครับ แล้วก็ทีนี้ไฟตาหน้ามันเหลืองนะครับ ฝั่งนี้นะครับ จะเหลืองนะครับได้รู้ว่ามองชัดได้แบบนี้ประมาณเหมือนครัวนะครับ แล้วก็ ฝั่งขวา ผมเริ่มขัดแล้วครับ โดยใช้เป็นตัว น้ำยาฉีดกระจกตัวนี้นะครับ นี่เนาะ ก็ลองเอามารีวิวเทสให้ดูกันนะครับ ว่ามันสามารถช่วยได้ไหมนะครับ อันนี้คือผมขัดไปแล้วนะครับ นี่เนาะ ดูความชัดนะครับ แต่ก็ไม่ได้ชัดมากนะครับ แต่ก็ดีกว่าขึ้นเยอะอ่าทีนี้ฝั่งที่ยังไม่ได้ขัดนะครับ นี่นะ นี่นะครับ สังเกตนะครับจะเป็นจะเป็นรอยวงนะครับแบบนี้เนาะ อ่าส่วนดูฝั่งที่ผมขัดไปแล้วนะครับ แต่ก็มันก็ไม่ได้ถือว่าออกมากนะครับ ยังยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวจะลองขัดนะครับ ให้ดูว่า ทั้ง มันจะใหม่เหมือนกันทั้งสองข้างนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาไหมครับ มาติดตามกันนะครับ ครับผมจะเป็นใช้เป็นตัวเป็นผ้าไมโครธรรมดานะครับ ก็จะเป็นตัวแทนน้ำยาฉีดกระจกนะครับ ก็หลังจากทดสอบเช็คทั้งสองข้างนะครับ ซ้ายขวานะครับ ถามว่า เอ่อขัดแล้วใสขึ้นไหมนะครับ ใสขึ้นนะครับ ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ แต่ก็ยังมียังคงมีความมัวๆนะครับ เพราะว่ามันจะถ้ามองตา มองตาปกติถือว่าใส แต่พอมองตาบนนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมเพราะว่าก็คืออันนี้ผมเอ่อรถตัวสองมามันเคยมีเป็นตัวครอบนะครับ ครอบ ไว้นะที่นี่ก็เป็นตรงนี้ไม่โดนแสงโดนแสงตรงนี้ครับมันก็เลยเหลืองแบบนี้นะครับ เพราะว่าเอ่อผมได้แกะของเก่าออกนะครับ นี่เนาะถ้ามองตัวตาย้อนบนมันก็ถือว่าไม่ใสนะครับ แต่คือตอนเก่าก่อนขัดนะครับ คือ มันเหลืองมาก มวยแหละนี่พอพอขัด ถือว่าดีขึ้นมานะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะมาก นี่นะครับ เหมือนกันนะครับ ซ้ายขวาเท่ากันเลย เพราะว่ามันน่าจะเอ่อมันเหลืองจัดนะครับ นี่เนาะ พอมองจากข้างบนนะครับก็ยังมัวๆอยู่ ก็คือมันเหลืองมากกันแหละ มันเลยขัดไม่ออก แต่ก็ถือว่าดีขึ้นมานิดนึงนะครับ ไม่เยอะมาก แต่ก็จะมีอีกสูตรหนึ่งนะครับ เป็นตัวกยนะครับ ที่ผมเห็นเขากำลังฮิตๆกันเนาะ ก็เดี๋ยวถ้ายังไง มีโอกาสเดี๋ยวจะลองเอามารีวิวให้ดูกันนะครับ อันนี้ก็คร่าวๆนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ